รวมตัวละครที่เหมือนจะตายแต่กลับรอดมาได้
คนแรก
อิงอารัมคือเจ๊แกเนี่ยได้ปลอมตัวเป็นน้องวีบี้เพื่อหลอกล่อแก๊งบาร็อกเวิร์กและให้แก๊งหมวกฟางพาน้องวีบี้ไปอีกทางแต่เมื่อน้าแกออกเรือไปได้แป๊บเดียวเรือก็ระเบิดตุ้มตามปุ้งปังโป้งเพงโป้งปังพุงปังพุงเพงพุงโป้งแพงแพงพังหมดกันแผนที่วางไว้คาดาวการคือฝีมือของเจ๊โรบินด้วยเรื่องของซีนมือที่ยัวเยียไปหมดแล้วนะแกก็ได้กลับมาโผล่อีกครั้งยืนหันหลังแอคอาสมาร์ทด็อกร้องโอเปร่าเมื่อน้องวิวีได้เห็นหน้าก็น้ำตาแตกว่าจะแหกปากร้องเพลงให้ฟังอีกหรือเปล่า
สำหรับคนต่อไป
เปรูที่เสียสละชีพตัวเองเกี่ยวเอาระเบิดเหาะขึ้นไปบนท้องฟ้าเพื่อให้ระเบิดพ้นรัศมีอาณาเขตเมืองอาราบัสตาและทุกคนคิดว่าพี่แกมองเท่งแน่ๆจึงทำหลุมศพขึ้นมาเพื่อไว้อาลัยการจากไปของวีรบุรุษแต่สรุปพี่แกยังไม่มองเท่งแต่ได้รับการรักษาของตาเฒ่าคนหนึ่งจึงทำให้พี่แกรอดกลับมาตบรอดกลับมาพบน้องวีวีได้ครั้งหนึ่ง
คนต่อไป
ก็อดเอเนล
ในฉากที่แอนเนลพาใต้กับไวเปอร์ขึ้นคอมและพี่เปอร์ใช้หินไคโรเซกิที่ติดกับไดเอ้าเพื่อกักพลังแล้วใช้ท่ารีเจ็คท่าที่แรงที่สุดเฮือกสุดท้ายทำให้พี่แกหมดลมหายใจหรือว่ามองเทงนั่นแหละแต่ด้วยความที่พี่เปอร์ไม่ใช่พระเอกของเรื่องเลยทำให้อาจารย์ปลุกบทพี่เนลขึ้นมาและด้วยเรื่องพลังผลปีศาจสุดโกงที่สามารถผลิตไฟฟ้ากระตุ้นหัวใจให้กลับมาเต้นทั้งที่ตัวผู้ใช้ตายไปแล้วให้พี่แกฟื้นคืนชีพใหม่อีกครั้งเลยทำให้พี่เปอร์หน้าเหวอว่าตูต้องโดนใช่ไหม
คนต่อไป
ปากายาคือลุงแกได้รู้ความลับของเอเนลที่จะทำลายอาณาจักรนี้ผ่านจากทหารเทพคนหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าชื่ออะไรทำให้พี่เนลล่วงรู้เหมือนมีฮาคิหูเทพเลยสั่งสายฟ้าไปพาลุงแกที่สัมผัสได้ว่าความซวยมาถึงกูละเลยผลักโคนิสออกไปก่อนที่จะโดนฟ้าผ่าไปแล้วก็ตัดมาที่ฉากที่พี่หลงถามโคนิสว่า
พ่อเธอล่ะ
โคนิสก็ตอบว่า
โดนสังหารไปแล้ว
แล้วตาลุงก็โผล่มาหน้าตาเฉยแม้แต่รอยขีดข่วนก็ไม่มีอยากถามลุงแกว่าห้อยพาอะไรกัน
ตัวละครสุดท้ายเฮ้ย
ซาบอน ซาบู
เจเบ
ย้อนกลับไปในช่วงวัยเด็กที่พี่โบหนีออกจากเกาะเพื่อจะเป็นอิสระแต่ดันมาเจอเรือรัฐบาลที่มีชาวมังกรฟ้าอยู่ทันใดนั้นชาวมังกรฟ้าก็เล็งแล้วลั่นไกใส่เรือพี่โบทำให้เรืออับปางร่างพี่โบก็หายไปกับสายน้ำแต่คุณพระยังกับพระเจ้ามีจริงเฮียนาก้อนก็โผล่มาช่วยพี่โบที่กำลังจะจมน้ำเลยทำให้พี่โบรอดไปเจอพี่ฟีได้อีกครั้ง